สวัสดีครับ คุณชายสบายสบายนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับ ผมได้มะพร้าวมาแล้ว จะมาเริ่มทำบอนไซมะพร้าว หลายๆรูปแบบต่อนะครับ ช่วงที่ยังไม่ได้ลงคลิปคือไปหามะพร้าวมาครับ ตอนนี้คือได้มาแล้วเนี่ยจำนวนหกลูก ก็จะมีรูปแบบที่เหมือนกันอยู่สองลูกสามลูกนะครับ เอ้ยนี่คู่นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คู่นี้เหมือนกัน อันนี้ต่างกันนะครับ ก็ไอ้ลูกตัวนี้ นี่ครับ นี่ มีรากลงมาด้านล่างนะครับด้านนี้ อันนี้ยอดขึ้นอย่างนี้นี่ เพราะตอนผมไปเจอมานะครับ ลูกมันตั้งอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ยอดมันก็เลยแทงออกทางนี้ ก็ต้องไปผ่านะครับรากอย่างนี้ รากมันลง นี่ก็ได้รูปแบบที่ว่าสามารถโชว์รากได้และโชว์กะลาได้สวยนะครับนี่ ก็จะมีอยู่ อ่าส่วนลูกนี้นะครับ อันนี้ผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ นะครับผม ก็ยังยังไม่มี <laughs> อย่างว่าแหละครับ อารมณ์ศิลปิน มันก็เลยยังมีอารมณ์ที่จะ ทำอันใหม่เนาะ แล้วก็ จะทำแล้วก็จะทำเรื่อยๆนะครับ นี่ ตรงนี้ก็อย่างเงี้ยครับ คืออันนี้ผมได้มาแล้วผมก็มาแช่น้ำก่อน เพราะว่า ตัวเนี้ย มันมันใกล้จะเดสมอลลี่ก็เลยมาแช่น้ำตัวนี้ก็โอเคขึ้นครับ แข็งแรงแล้วครับ มีรากรากก็อยู่ในเนี้ยคือผมตัดรากออกไปแล้วนะครับ ก็ไปทำจะทำมันใหม่นะครับผม นี่ นี่ครับ เอามาจากชาตการเลยนะครับ เนี่ย <laughs> ที่ว่าไปเที่ยวสวนองุ่นมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะ เป็นแถวแถวที่พักนะครับ แคมป์คนงานนะครับผม ไปขอเข้ามานะครับ ได้มานะครับผม ก็ ก็รอดูนะครับว่า ในรูปแบบแต่ละลูกเนี่ย ผมจะทำในรูปแบบแบบไหนนะครับ แล้วก็จะออกมาแบบเป็นแบบยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ คอยติดตามกันนะครับ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยรูปแบบ มันจะเป็นอย่างนี้ก็จริงนะครับ แต่เวลาผ่าแล้วเอ่อเอาเปลือกออกแล้วเนี่ยกะลาข้างในมันเนี่ยมันอาจจะ แตกต่างกันไปนะครับ ในความแตกต่างเนี่ยคือศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ คือมันไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยมาด้วยกันเงี้ย รากมันอาจจะไปคนละทางก็ได้เราใครจะไปรู้เนี่ยครับเวลาถ้าเกิดทำแล้วเนี่ย รากมันอาจจะ อันลูกนึงอาจจะไปข้างนี้ อันนี้อาจจะลงล่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับ มันก็แล้วแต่เราจะ คือคือต้องผ่าดูก่อนนะครับแนวรากมันไปยังไงอะไรยังไงนะครับ เราถึงจะ วาง วางแบบแนวกะลานะครับในการที่จะให้มันอยู่แบบดูมองแล้วมันดูสวยงามนะครับ เออ ลูกนี้กับลูกนี้จะคล้ายๆกันนะครับ แต่เห็นไหมเห็นไหมอันเนี้ย ลูกเนี้ยรากมันจะลงอย่างนี้เลยนะแต่อันเนี้ยรากมันออกข้างๆด้านข้างดูดิครับเห็นไหมมันมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมถึงบอกว่า ถ้าทำแล้วเนี่ย ความแตกต่างมันมีนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกลูกนะครับถึงว่ามันมันจะออก ต้นเนี่ยมันจะขึ้นมาแนวเดียวกันก็จริงนะครับแต่ว่าแนวรากอะรากการงอกของรากมันเนี่ยการแทงออกมาเนี่ย มันจะต่างกันนะครับมันก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับศิลปะอย่างหนึ่ง อันนี้นะครับนี่นี่ให้ดูรากมันแทงอย่างเงี้ย นี่ครับ เราก็จะทำแบบแบบเนี้ยตั้งอย่างนี้นะครับ ในส่วนของอีกลูกนึงนะครับ เนี่ยลูกเนี้ยลูกเนี้ยรากมันจะออกข้างๆมันแทงเข้าไปข้างๆอย่างเงี้ย เออเห็นไหม ก็ต้องดูครับว่าจะทำ <laughs> อาจจะทำเหมือนกันก็ได้นะครับแต่ว่าการใส่กระถางหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะต่างกันไปเนาะ เนี่ย มันก็แปลกๆครับมัน คือมันก็อยู่อยู่ตามที่แบบ มันมาตอนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดไอ้ลูกอย่างลูกเนี้ยมัน ตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็สามารถเออเรากำหนดได้เลยว่าจะให้มันทำแบบไหนเนาะ เนี่ย อ่า ก็ มัน ก็มีอยู่หกลูกแค่นี้แหละครับ ก็ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะครับผมก็จะทำเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็มีเวลาทำนะฮะ ช่วงโควิดก็เริ่มซาลงแล้วตอนนี้ก็ประเทศไทยเราไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็เป็นผลดีสำหรับ ประเทศเราเนาะ ก็จังหวัดพิษณุโลกก็ไม่มีผู้ติดเชื้อมาเป็นเดือนแล้วครับตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มปลดล็อกแล้วเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แหละ พวกก็คอยติดตามกันนะครับว่าแต่ละลูกเนี่ยผมจะทำมาในรูปแบบ บอนไซมะพร้าวแบบรูปแบบไหนนะครับ ให้ออกมาดู ต่างกันนะครับอาจจะคล้ายกันแต่ว่าก็อาจจะไปคนละทางคนละแนวเนาะ ก็อยู่ที่กะลาและกะลากที่มันออกมานะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ